จักรวาลนิทานชีวิต ตอนนี้คุณกำลังฟัง nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนกลับไปสู่นิทานเรื่องที่คุ้นเคย แล้วค้นพบว่ามันสะท้อนชีวิตได้มากกว่าที่คุณคิด สวัสดีครับ มาร่วมฟังเรื่องของวันนี้กันครับ
ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter อะไรพวกนี้ แล้วมันไปเกี่ยวโยงกับสภาพจิตใจของเรายังไง โดยเฉพาะเอ่อภาวะซึมเศร้าครับ
สวัสดีค่ะ ก็เป็นหัวข้อที่อยู่ในความสนใจของหลาย ๆ คนเลยนะคะ ช่วงนี้
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ มาจากงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับ เขาไปสำรวจกลุ่มตัวอย่างเป็นผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียนี่แหละครับ ประมาณ สี่ร้อย คนทำผ่านแบบสอบถามออนไลน์
อืม ค่ะ
เป้าหมายก็คืออยากจะลองมาแกะดูกัน ว่าไอ้ที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย ความถี่ระยะเวลา หรือว่าเราใช้ไปทำไมวัตถุประสงค์อะไร มันส่งผลต่อความรู้สึกเอ่อแบบเหมือนติดจอหรือเปล่า หรือว่าเรื่องการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น
ค่ะ
ความรู้สึกว่าเรามีคุณค่าในตัวเองไหม แล้วก็สุดท้ายคือความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้ามันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็น่าสนใจมากค่ะ
เอาละครับ มาดูผลกันเลยดีกว่าที่งานวิจัยเขาเจอ อย่างแรกเลยที่ผมว่าแบบโหน่าตกใจนิดหน่อย คือเรื่องเวลา กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่เขาเช็คโซเชียลมีเดียมากกว่า สิบสอง ครั้งต่อวันนะครับ
โห เยอะนะคะนั่น
ใช่ครับ แล้วรวมๆเวลาที่ใช้เนี่ยมากกว่า ห้า ชั่วโมงต่อวัน
ห้า ชั่วโมงเลยเหรอคะ
ครับ ส่วนใหญ่บอกว่าใช้เพื่อพูดคุยติดต่อสื่อสารกับเพื่อนเป็นหลัก
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้พอใช้เยอะขนาดนี้มันก็มีประเด็นตามมาเนาะ
ค่ะ
งานวิจัยเขาก็เลยมองไปที่สัญญาณหลาย ๆ อย่าง อย่างเรื่องที่เราอาจจะเรียกว่าติดจอ คือใช้ไปเรื่อย ๆ นานกว่าที่ตั้งใจไว้ตอนแรก
อืม ค่ะ ใช้เพลิน
ใช่ครับ หรือการอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับเอ่อคนที่ดูดีกว่า หรือดูประสบความสำเร็จกว่าบนนั้น
ค่ะ อันนี้เจอบ่อยเลย
ครับ บางคนก็รู้สึกบ่อยๆ ว่าตัวเองไร้ค่า ไปจนถึงเรื่องพื้นฐานอย่างการนอนก็มีปัญหาไปด้วย ไม่ว่าจะหลับยาก หลับหลับตื่นตื่นๆหรือบางทีก็หลับมากเกินไป อาการพวกเนี้ยผมว่าบางทีเราๆท่านๆ ก็อาจจะเคยรู้สึกหรือเจอมาบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วจุดสำคัญที่งานวิจัยนี้เขาเน้นย้ำเลยก็คือ ปัจจัยพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่เดี่ยวๆนะคะ แต่มันเกี่ยวข้องกันหมดเลยอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติด้วย หมายความว่าความเชื่อมโยงที่เห็นเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ
อ๋อ คือมันสัมพันธ์กันจริง
ใช่ค่ะ อย่างเรื่องการเปรียบเทียบทางสังคมหรือ social comparison ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ โดยเฉพาะเวลาเราไถฟีดไปเรื่อยๆ แล้วเห็นแต่ด้านดีๆ ชีวิตสวยหรูของคนอื่น แล้วเผลอเอามาเทียบกับตัวเอง ที่เรียกว่า upward social comparison นะคะ พอบ่อยๆ เข้ามันก็กระทบความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเองได้จริง ๆ นะคะ
อืม จริงด้วยครับ มันเห็นแต่ด้านที่เขาอยากให้เห็นเนาะ
ใช่เลยค่ะ แล้วอีกตัวแปรที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ การเห็นคุณค่าในตนเองหรือ self esteem งานวิจัยชี้ชัดเลยว่ามันมีความสัมพันธ์แบบผกผันกับภาวะซึมเศร้า
ผกผันหมายความว่า
ก็คือถ้าเรามองตัวเองในแง่ลบมากขึ้น รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่เก่งหรือไร้ค่า โอกาสที่เราจะรู้สึกเศร้า หรือดิ่งลงมันก็สูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองนี้เป็นเหมือนแกนกลางสำคัญเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นปัจจัยที่สำคัญมาก
แล้วถ้ามองในมุมของการทำนายความเสี่ยงล่ะครับ ว่าใครอาจจะมีแนวโน้มจะเป็นซึมเศร้า ปัจจัยพวกนี้มันบอกอะไรเราได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ๆ บอกได้เยอะเลยค่ะ ผลการวิเคราะห์เขาชี้ว่ามี สาม ปัจจัยหลัก ๆ ที่พอจะเอามาใช้ร่วมกันในการทำนายความเสี่ยงได้ ถ้าเรียงตามลำดับความสำคัญนะคะ อันดับแรกเลยคือ หนึ่ง. การเห็นคุณค่าในตนเอง
อันดับหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ อันดับ สอง คือ สอง. การเสพติดการใช้โซเชียลมีเดีย และอันดับ สาม สาม คือการเปรียบเทียบทางสังคม สาม อย่างนี้รวมกันเนี่ยสามารถอธิบายความแปรปรวนของภาวะซึมเศร้าในกลุ่มตัวอย่างได้ถึงประมาณ สี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ หรือค่า R square เท่ากับจุดสี่สามเก้า
โอ้โหเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ สี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับการศึกษาด้านพฤติกรรม
ใช่ค่ะ ถือว่าไม่น้อยเลยค่ะ และที่น่าสนใจมาก ๆ คือตัวที่มีน้ำหนักในการทำนายมากที่สุดก็คือเรื่องการเห็นคุณค่าในตนเองนี่แหละค่ะ
อ๋อ ตัว self esteem นี่เองที่เป็นพระเอก
ประมาณนั้นเลยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วมันยิ่งเห็นภาพชัดเลยนะครับ มันไปเชื่อมโยงกับแนวคิดที่เอ่อเราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างอย่าง Facebook Depression Syndrome
อ๋อค่ะ เคยได้ยินค่ะ
ที่เขาว่ากันว่าการที่เราเห็นชีวิตดีๆ ภาพความสำเร็จของคนอื่นบนฟีดบ่อยๆ เนี่ย มันอาจจะบั่นทอนความรู้สึกพอใจในชีวิตตัวเองของเราได้
ใช่ค่ะ มันเกิดการเปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัวเนาะ
ครับผม สรุปแล้วก็คืองานวิจัยนี้เหมือนมาตอกย้ำให้เราเห็นชัดๆ เลยนะครับว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องของเวลาที่เราใช้ไปกับโซเชียลมีเดียเท่านั้น แต่วิธีการที่เราใช้งานมัน และผลกระทบที่มันมีต่อความคิดความรู้สึกเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยสำคัญมาก
ถูกต้องค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องการเปรียบเทียบการเสพติด แล้วก็การเห็นคุณค่าในตัวเองที่ลดลง ทั้งหมดนี้เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลย ที่มันเชื่อมโยงกับความเสี่ยงภาวะซึมเศร้าได้
ใช่เลยค่ะ มันเป็นภาพรวมที่เกี่ยวเนื่องกันหมด
ครับ
นะคะว่า ในเมื่อเรารู้แล้วว่าการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ย มันเป็นเหมือนเกราะป้องกันที่สำคัญมาก ๆ เลย แล้วมันก็สัมพันธ์แบบผกผันกับภาวะซึมเศร้าอย่างที่ว่าไป
ครับ
คำถามที่เราอาจจะลองกลับไปคิดกับตัวเองดูก็คือว่า แล้วเราจะมีวิธีสร้างหรือเติมความรู้สึกมีคุณค่านี้ จากข้างในตัวเราเองจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง โดยที่ไม่ต้องไปผูกติด หรือเอ่อพึ่งพาการเปรียบเทียบ หรือการยอมรับจากสายตาคนอื่นในโลกออนไลน์ หรือแม้แต่จากโลกภายนอกเลย
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยครับ ทำยังไงเราจะรู้สึกดีกับตัวเองได้จากข้างในจริง ๆ เนาะ
ใช่ค่ะ ลองหาคำตอบจากข้างในตัวเองดูค่ะ
และนี่คืออีกบทหนึ่งของชีวิตที่ถูกเล่าผ่านนิทาน ถ้าเรื่องเล่าวันนี้ทำให้คุณเงียบคิด หรืออมยิ้มเบาๆได้ ฝากกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ตอนถัดไป ขอบคุณที่ฟังจนจบ สวัสดีครับ